วิจาร ปิติ สุข เอกัคคตา ถ้าเราบอกว่ามหัก มหักยี่สิบเจ็ดเจสิกเท่าไหร่คะ
สามสิบห้า
สามสิบเว้น
สิบหกลงชั้นห้า
เว้นองค์ฌานห้า ตรงนี้ก็จะเหลือสัญญาหนึ่ง สังขารยี่สิบเก้า เนี่ยต่างตรงนี้
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นฌานจิตหกสิบเจ็ด ฌานจิตหกสิบเจ็ดเจสิก สามแปดออกห้า
สามสามแปดออกห้าเหลือสามสาม
เหลือสามสิบสามเว้นองค์ฌานห้า ตรงนี้ก็จะเหลือสัญญาหนึ่ง สังขารสามสอง
สามสอง
ใช่
เป็นสัญญา
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นนัยยะหกพูดถึงฌานก็จะใช้มหักยี่สิบเจ็ด ถ้าเป็นนัยยะอื่นก็จะใช้ฌานจิตหกสิบเจ็ด นัยยะนัยยะแปดก็ถามว่าฌานไม่ประกอบกับธรรมอะไร นัยยะเก้าก็จะถามว่าฌานประกอบกับธรรมอะไร ก็ไม่นั่งไม่มานั่งเจาะขันธ์อายตนะธาตุเหมือนนัยยะหก
เคลียร์ค่ะ
ต่างกันตรงเจตสิกเท่านั้นเอง ถ้าสามสิบก็จะเว้นสัญญาหนึ่ง
เหลือยี่สิบเก้า
เหลือสังขารยี่สิบเก้า ถ้าสามสามเว้นสัญญาก็จะเหลือ
สามสอง
สามสอง แต่เราจะใช้ฌานข้างบนเท่านั้น สมัยก่อนนะไม่ออกข้อสอบจะออกอยู่แค่นัยยะสาม เดี๋ยวนี้ถามแล้วนะ
แต่
เอาในสิบ สิบสองก็ใช้หกสิบเจ็ด
ฌานจิต
ฌานจิตหกสิบเจ็ด ส่วนมากจะเป็นในเก้ากับสิบสอง
เก้า
ใช่